หนึ่งสองสามเพิ่นน่ะมีแต่สี่ห้าอานับเบิ่งดูลูกอานับเบิ่งโอ้ย มันบ่แม่นสไลเดอร์ได้ลูกหล่าเอ้ยสิมาเอาหัวเข่าตะลุดอาถูย่าป้าลุงแน่คนเก่ง สบายดีโดย โอ้ย
เฮ็ดจังนั้นติล่ะขาหักได้อเฮ้ย
ไปเฮ็ดอยู่บ่นอนไปเฮ็ดอยู่บ่นอนพู
ไปเฮ็ดอยู่บ่นอนไปลูกปีนพัดลมไปให้
โทรไปเฮ็ดอยู่บ่นอน โอเค
เออโพปีนลังกาผู้บ่าวแพมเพิดจีฮะนับนะแม่ว่าหนึ่งช่องนะบ่เคยอย่าติ้งว่าไผพานับนะโอ้ยก็นับกับพานับหนึ่งสีองนี่แหละว่าล้านโตหักสี่หาโลดว่ะ
สบายด พี่น้อง กินข้าวแรงนำกันเด้อ
นี่นี่เฮ้ยเอ้ยแม่ใหญ่บ่ตักให้
อืม
<laughs> มานั่งเผาเติงแล้ว <laughs> ตักให้ลูกแม่
มาเขาต้องทำมะ
ของข่อยได้บ่วงตัวนั้นน่ะ
อาหารแรงพี่น้องเอ้ย หนึ่งเฮ็ดแล้วก็แกงเฮ็ดพร้อมพี่น้องมามาพี่น้องมา
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งทำไมอันหนึ่ง
เฮ็ดไปหาสองโคกสามโคก
เอาหลาได้เอาเอาเลย
คันบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยถ้าแม่ก็ดำหน้าผู้เดียว
มาเอาจูบมา
จนหัวหน้าบอกว่าดำให้โลกจำไปเลยว่าซะ
ลูกช้ำนะได้ดำนายเดี๋ยวจะเอาชามมือ
มันก็ที่สามมือคือว่าแล้วเนาะมืออื่นมาสิหาทางไปอีกล่ะมันบ่ไปก็บ่มีกินเห็นเนาะบ่ไปผัดหิวงอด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 แล้วคือคืนเมื่อคืนนี่กะต้มหอยจากหน่วย
แล้วบ่าวทั้งดีแล้วก็มาอัน
สบายดีพี่น้อง
ถาม คือดำหน้าผู้เดียวนางก็ไปแต่เบิดเขาเขาป่าเฮ็ดละบ่าว
สบายดี อย่าไปนะแม่อีแม่เสียจิ๊บขาวไปทางอีพอนะ
โอ้ยลาวอ่ะ
ชมเขาปวดเราอ่ะ เห็นชุมเฮาหิวมา
ควบ
อืม เราอ่ะชมสู้ปวดเนาะเราอ่ะ
ควบเฮ็ดออกเขาไปหามากินซะก่อนว่ะ
อืม
เอาขาวความนุสบายดี
แม่น้องเส้นบ่ไปบ่มื้ออื่นเนาะ
โอ้ยยังน่าจะให้หาเราไปอยู่แล้ว
น้องจึงหายลุงแล้วแล้วซองตะกะ
เดี๋ยวซองหนึ่งบ่
อืม
เจ้าขึ้นมานะเขาท่านได้ขึ้น
ลุงแหละลงไปเอาอันเกือบถามว่าขึ้นแล้วแหละขึ้นแล้ว
เอาไพ่แต่ยังดำหรือว่าเจ้าของบ่เฮายังเห็นหัวอยู่
จาก หาขึ้นแล้วมันเก้าชั่วโมงก็เจ้าแล้ว
อืมจูบกันนะจูบกันนะใช้หัวหน้าว่า
และ และจะหายแล้วสอง
หัวหน้าว่าบ่แล้วบ่ให้เมื่อหั่นว่า
เฮ็ดอันเจียวกินกับหนึ่งเฮ็ดนะเจียวปลาแดกมันจังถือ
โอ้ยกระเจียวมาพริกกันใส่ปลาแดกอะไรแม่เอ้ย
กินมันใส่น้ำปลามันบ่ถือ
อ๋อกระใส่ปลาแดกเนี่ย
อยากปรุงอะ
พวกบางไก่มันใส่ปลาแดกปรุง
ใช้แดกผัวจะเอาไปแดกมือกิน
เอาอย่างลูกละ
มันบ่มีเห็ดพอเลยลูกหลานเอ้ยมันเถาเบิดหลายเห็ดพอนะแม่อันกูโคคิมทำผังขาวขุยุขยาเป็นแผ่นอยู่มันหักเถาเบิด
ห่วยเขาก็เอาแล้วว่ามัก
มันบ่แม่นเห็ดพอหนังมันเห็ดพอหนังมันก็พอกินอยู่
เป็นหยังลูก
บ่ตะกี้น่ะเขาบ่เก็บ
เขาบ่เห็น
เขาบ่ได้ไปหาเนี่ย
เพราะมันอยู่ตามโคมันบ่ได้อยู่ตามมัน
อยู่ตามบาร์เอาโค
มันเป็นเรื่องแล้ว
อืมมันเป็นเรื่อง
อืมอะไรนั่นดีมันบ่กระโทบ่
แท้นะเฮ้ยเอ้ยเพชรได้ยินอยู่ติโอ้ยโหก็ได้
อ้าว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 เฮ็ดบ่ให้จูบให้บ่หลอนนะ
เขา เขาพร้อมสิเยื่องแล้วนี่ม่วนม่วนเออเออเยื่องยังกลางคืนน่ะอีนี่คือมาไปเขากำลังเตรียมกระตา
โอ้ยชวนแม่มังกรไปถามเด้อนี่กินข้าวแลงก่อน
เอานี่มาเอาตัวนี้
ชวนแม่มังกรไปอั่นชูเยี่ยงเฮ็ดก่อน
มีแต่ผัวไปแต่ละมื้อนะผัวกับอ้ายไป ไปมื้อได้มากก็เต็มกระตา ไปมื้อได้มากก็ได้ปุละกระตา ได้ปุละกระขู่กันถือกระขู่ไปก็ขอไปนำหน่อยนะคือสิม่วนว่าซั่นแล้วขอไปนำเขาเมื่อคืนนี่ก็เออว่าซั่นเนื่องไปโหลดว่าซั่น
นี่
มันน่ะโคบักใหญ่ๆเนาะ
ว่าพื้นยังกลางคืนผัดบ่มีผู้เยื้อง
อืม
ยังกลาง
อืม
ยังกลางคืนน่ะมีผู้เยื้อง
อืมก็เลยมีคนย่างก็คือ
หือมีแต่เขา
จกมั้ยก็เลยว่ามีคนเยื่องคืออันทางเฮาอยู่ในดอนน้อยๆนี่ก็ได้
ถึงน้ำลายก็
อันงานมื้อเช้าน่ะมันจุมหาไปน่ะก็เป็นซิปเขาเรียกเหลือมเนี่ย
ไปกินโคได้ไผก็ได้คันบ่มาโคหน้าปาวาดนะ
อืมอันหมายความว่าน่ะกาแซมหัวไอ้แถวมันน่ะ
แม่ท้าเจ้าก็บ่จะกินเฮ็ดบ่
เฮ็ดออกบ่สู้หลักว่าเนาะ
แซมหัวมันตัดน้ำนั่นเฮ็ดละโงกนั่นใส่แดกจงไว้ให้เจ้า
อืมฉันไปกินเฮ็ดแล้วมันบ่ถือป่น
มันไม่ทำนะ
เลือกมาหาไอ้ตัวนั้นอืม
อืมมันยังหอนนะลูก
อีแม่เราก็กินอันนี้นำเราบ่แล้วนะ
เป่าลูก
เฮ็ดลวงเฮ็ดเลี่ยมบ่เรา
อืมมา
อิหยังลูกนี่ไงอืม
เอาบ่วงบ่
ว่าเพื่อนเรื่องโลกลุ่มตาแห่งสุดกินมันก็อย่างฮะ
น้ำหนึ่งใส่ตู้เย็นก็เต็มแล้ว
อีนี่นะ
ตัวไปสุดที่ละโง่มันก็ว่าจะเทื่อแล้วเหรอก็ไล่อยู่หันแล้ว
เราก็ไปซื้ออะไรมาหลายจะช่องตา มันเหมือนว่า
กินตรง
ทำไมอีแม่มันบ่ได้มาแม่แม่กินข้าวตู้เย็น
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีกินไม่อาย
เขาละสี่คนเนาะว่าพื้นไปหาน่ะก็แล้ว
บ่ว่าพื้นก็คันแม่นว่าโคกเฮาก็คันแม่นว่าเขาบ่จูดป่าก็พอได้กิน
บอกว่าพื้นว่าเขาละสี่คนคันเขาหากันยังกังเว้นกะและผู้ละเครื่องตามากะสองตาเลยเด้
มาพื้นเฮ็ดก่อนนอนน้ำชากับเบี้ยโอเคก็อีสายปะปีนี้ไปต้องบ่มีจักใบ
อือหือ ทางเขาล่นลองกินบ้งกินอย่างเด้
อืมมันก็เสียยังมาเกิดเฮ็ด
สมหาไปหมดยังมีแต่จุดป่านะเลย
ให้มันตาเบิดจะได้ก็ได้
ว่าที่โทรหาเจ๊ตวนมาเอาแกงเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเจ๊ชายแดกไปส่งให้กินล่ะนางเก่งเด้อนางแล้ว
มันน่ากว่าเฮ้ยมันสาวแล้วพอกูบ่ส่งส่งสามส่งหน้านี่เองสิทำประมาณสามมื้อทุกคนนี่ว่าเจ๊เอาคนงานมาบอกเกรงใจ
สิบ่สามมื้อได้พี่น้องเอ้ยท่านบ่หาผัด กินข้าวกับต้มหอยสิบกว่าหน่อยจามคน
เจนาตาลีนะเจ๊ดำขอเป็นกำลังใจจ้าเด้อ
เยอะ
เอามือแล้วลุงแหละตอนลุงแหละลงไปเอาเกิบนะ
หืม
แกงกระคองค่ะ
กัดกัดตุ๊ดกัดตุ๊ด
แล้วจังไห้แล้วก็กล้าช่องตา คือว่าสิแหละ
หืมอืมอืม
ไม่ค้างไม่ซื้อ
อ้าวเพชรเอาหายบ่มี
มาแต่โคกหนึ่งแล้วมันได้บ่หลายพี่น้อง
โอ้ย
ชวนเจ๊ซ้ายไปอีกโคกสอง
อ่านด้วยเนาะ
แล้วให้ไปบ่มันออก
โอเคเอออันนี้จะไปโค
แล้วก็จบเลยดิ
เอา
อันนี้จะไปโค
เอาว่าเพื่อนว่าห้อยโหลดเขาหนักกันเนาะเฮ้ยในโคกนะแม่
อื
แถมลงไปบ่ฮอดแน่
มก็ให้รถผู้อัน
จริงๆมันยังลงไปอีกเลยห้องตัวเขาลงได้เลยนะเช่นนั้นนะ
ผู้หน้าใกล้นะ ขึ้นแล้วพระเจ้าสิกินหยัง
เอาลงหอดสวนมันครับผม
นี่อะไร
อืมเอาไว้เอาไว้อุ๊ย
เออกินมันก็กินอะไรมันแค่ให้กินได้
อ่าเฮามาเลยฮะเฮ็ดเฮาก็มากินเถอะเนาะของเฮาบ่ทันได้กินข้าว
ยกยกยกโอ้เก่งเก่งเก่ง
โอ้นางเก่งมีเกตตวนเพื่อสิมาเถอะนางมาเห็นหน้าป้าผวยนางเก่ง
โอ้ยฉันกินแล้วสิเปียกขนาดนี้นะทิมตุบลงมานะ
ก็มันได้ดำกับเบิ้งดอกหาใหญ่สี่ให้พวก
เพื่อ เพื่อสิได้ดอกหนึ่งนะลูกเอ้ยอย่างจนท้าสื่อนะจักแมันผู้ได้ห้องกันนะบ่พวกอีนี่กะกี้กะกี้อยู่โอ้ยกระดองเจ้านี่นะห้อง เห็นเฮ็ดเด้ทางดองดิวตอบบ่เห็นเฮ็ดแล้วเฮ้ยห้องใหม่คนมาใกล้อยู่เสียบพี่น้องเอ้ยลาแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้า
เออขนมถือมันบ่ โอ
สบายด้
เป็นเออทำขนมถือ.
ี